สวัสดีค่ะ
ค่ะ รับ เจนนะคะ แล้วก็นักศึกษา จากประเทศจีนนะคะ ที่เรียนในคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะคะ สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร วันนี้พามา ศึกษาดูงานแล้วก็จะได้ลองปฏิบัติจริงที่ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนออนไลน์ Good Market นะคะ ดิฉันศิรินชีพชัยอิสระ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ไอริน แล้วก็ผู้ก่อตั้ง วิสาหกิจชุมชนออนไลน์ Good Market นะคะ ซึ่ง วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนมาเนี่ยก็คือต้องการที่จะ เป็นสถานที่ที่สอนวิชาชีพนะคะ โดยเฉพาะงานหัตถกรรม งานฝีมืองานที่เป็นศิลปะของไทยเรานะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าชุมชน ต่อยอดภูมิปัญญาที่เรามีเป็นที่แพร่หลายนะคะ เพิ่มมูลค่าในตัวสินค้า การท่องเที่ยว วัฒนธรรม การแลกเปลี่ยน การได้รู้จักกันนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มของ เอ่อเอ่อในท่าทางจังหวัดสงขลาเราก็ในพื้นที่ก็คือทั้งอินโดนีเซีย มาเลเซีย เพื่อนบ้านและวันนี้ก็ยินดีมากที่ได้ ต้อนรับจาก จีนนะคะ ที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ วันนี้ที่เราเตรียมไว้ให้ก็คือมีงานประดิษฐ์ จาก วัสดุ ธรรมชาติ นะคะ ที่หลายท่านรู้จักไหมคะ อันนี้คือใบตาลค่ะ ใบตาลเราสามารถที่จะมาประดิษฐ์เป็น ของเล่นนะคะ ของประดับตกแต่งได้ นี่คือแมลงปอนะคะ ผีเสื้อ และอีกหนึ่งชิ้นงานก็คือ เดคูพาจนะคะ เดคูพาจเนี่ยก็จะเป็นการ ศิลปะการตัดแปะนะคะ บนชิ้นงานที่หลากหลาย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเป็นรูปอะไรคะ
นางเงือก
นางเงือกนะคะ นางเงือกนี่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลานะคะ หลายท่านไปเที่ยวมายังคะ
แค่มาแล้ว
เที่ยวมาแล้วชอบไหม ทะเลสวยงามนางเงือก วันนี้ก็จะมีคุณครูผู้เชี่ยวชาญที่จะเป็นคนสอนงานเดคูพาจนะคะ ก็โดยครูพี่จุ๋มค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสอนจับมือทำเลย และอีกหนึ่งท่านครูพี่วุฒินะคะ ก็จะสอนในเรื่องงานนะคะ และวันนี้อีกหนึ่งท่านที่มา เป็นเกียรตินะคะ เป็นที่ปรึกษาของศูนย์เรียนรู้เราคือดรจีดาภานะคะ
ค่ะ
ค่ะ ดรได้ พูดต้อนรับภาษาจีนได้ดีไหมคะ
นี่เห่า
นี่
โอลี่ โอลี่ โอลี่ดีโอลี่ ค่ะไม่ไม่ได้เยอะค่ะรู้แต่ว่า
นะคะ ก็ยินดี นะ
ถ้าภาษาอังกฤษได้
พร้อมทั้ง ระหว่างทำไปด้วยก็จะอิ่มอร่อยกับอาหารไทยรู้จักไหมคะ ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
เคยกินไหมข้าวต้มมัด
เคยกินไหมคะ
เคยกิน ข้างในเป็นไส้กล้วย
นะ อ่านะคะ
ข้าว
ข้าวเหนียวกับกล้วย
ข้าวเหนียวหก
เหนียวกับกล้วย
เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
นะคะ นะ
เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวจะทดลอง
ค่ะก็ขอให้ทุกท่าน
ชิม
ใช้เวลานี้ให้เต็มที่มีความสุข แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกันของอาจารย์เจน แล้วก็อาจารย์
นาทีครับ
อา
นาที
นาทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราหวังว่าจะได้รับการต้อนรับ อีกครั้งต่อๆไปนะคะ ค่ะ ยินดีมากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้เอ่อ